กัมพูชาจะได้รถไฟมือสองจากญี่ปุ่น ไม่ใช่ได้ฟรีๆเหมือนไทยนะครับ แต่ต้องซื้อเอา สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวจากรถไฟเพื่อนบ้านทางตะวันออกของเรา นั่นก็คือกัมพูชานะครับ โดยกัมพูชาได้มีการซื้อรถไฟ Kiha183 จำนวน สิบเอ็ด คัน จากบริษัท JR Hokkaido ของญี่ปุ่น โดยทั้ง สิบเอ็ด คันที่กัมพูชาซื้อเนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตเป็นรุ่นสุดท้าย แล้วก็ได้มีการยกเลิกการให้บริการที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนี่เอง โดยรถไฟ Kiha183 ทั้ง สิบเอ็ด คัน จะออกจากท่าเรือฮาโกดาเตะมายังกัมพูชาในวันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้ เท่าที่ดูรถไฟ Kiha183 ล็อตนี้ น่าจะเป็นรถที่ใหม่กว่าของไทยเรานะครับ แล้วก็บริเวณห้องขับไม่ได้อยู่สูงเหมือนของรุ่นที่เราได้มา ก็มาติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าทางกัมพูชาเมื่อได้รถไฟ Kiha183 มาแล้ว จะมีการรีโนเวททำสีทำอะไรแบบไหน ก็มาตามต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็มีอีกเรื่องที่อดเป็นห่วงไม่ได้ก็คือเรื่องอุบัติเหตุกับรถไฟ เช่นรถไฟที่เราให้ทางกัมพูชาไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็ได้มีการชนกับรถบัส ซึ่งเครื่องกั้นหรือสัญญาณต่างๆของกัมพูชาบางทีอาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งเส้นทางนะครับ ซึ่งทำให้มีความอันตรายต่อการเดินรถ และทำให้ใช้ความเร็วได้ไม่เต็มที่ ก็หวังว่ารถไฟ Kiha183 ที่ได้มาคงจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ